ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้สาวปทุมหนุ่มพังงาจะมาทำอาหารเพื่อสุขภาพอีกหนึ่งอย่างนะคะ เนี่ยเรามาทำกันแกงเลียงกุ้งสด วันนี้เรามาทำแกงเลียงกุ้งสดนะคะ เช้านี้มีอะไรมั่งเรามาดูกัน มีกุ้งสดก่อนเลยนะคะ กุ้งสดกุ้ง สดๆเลยนะคะ อืมแล้วก็ บวบบวบงูหั่นเป็นเหลี่ยม ค่ะแล้วก็ ข้าวโพดอ่อน มือล้างแล้วนะคะทุกครั้งที่ทำกับข้าวต้องล้างมือนะคะแล้วก็ฟักทองเห็ดเข็มทองใช่เปล่า
เห็ด ใช่ใช่
แล้วก็ อันนี้ เห็ด
เห็ด
เห็ดฟาง
เห็ดฟาง
เห็ดฟางแล้วก็ เห็ดนางฟ้าเห็ดนางฟ้าทำเงี้ยแล้วก็ฉีกอันนี้หนุ่มหนุ่มพังงาฉีกให้นะคะ หนุ่มพังงาฉีกให้
นี่หนุ่มพังงาชอบสีเห็ด อืม
<laughs> หนุ่มพังงาฉีกเห็ดให้นะคะเนี่ยฉีกอย่างเงี้ยไม่ยากอ่าแล้วก็ฉีกฉีกฉีก อ่าแค่เนี้ยใช้ได้หมดเลยค่ะ มาดูกันที่เครื่อง เครื่องแกงนะคะ เครื่องแกงก็มี
เออยกโชว์หน่อยอ่า
เครื่องแกงก็มีหัวหอม
โอเค
พริกสด พริกขี้หนูสดพริกขี้หนูสดไม่ต้องใส่เยอะหรอก แล้วก็ กระชาย อ่าสรรพคุณไล่ลมทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็พริกไทยดำ ไม่ต้องให้ดูโลโก้นะคะ พริกไทยดำ แล้วก็ แล้วก็ไอ้นี่
กุ้งกุ้งแห้ง
กุ้งแห้ง กุ้งพังงา
ใช่แล้วใช่แล้วมันแล้วมันแล้ว
อ่าเนี่ย มันแล้วแล้วก็ใส่เคยด้วยใส่เคยที่ทะเลบ้านเราเลยเนี่ยเคย
ครับคือ เรียกว่ากะปินะครับ
เคยบ้านเรากะปิกะปิ บ้านเราเรียกบ้านเราบ้านที่พังงาเรียกเคย เคยแต่ที่ ที่บ้านเราปทุมเรียกกะปิ โอเคแล้วก็ใส่เกลือไม่ต้องมากนะคะเกลือโอเค แล้วก็ตบด้วยใบแมงลักจะเอาขึ้นแล้วใส่ใบแมงลักด้วยนะคะแล้วก็ผักบุ้ง
ผักอีตูเปล่า
ผักอีตูภาษาอีสานแต่ภาษากลางบ้านเราก็ใบแมงลัก
อ่า ใบแมงลักนะอ่าแล้วก็
อ่า โอเค
ผักบุ้ง
แล้วก็ผักบุ้งผักบุ้ง อ่า
เดี๋ยวก็ยกขึ้น
ถึงเวลาแกงทำเครื่องแกงเลียงนะคะใส่ทุกอย่างลงไปเลยเนี่ยใส่ไปเลยเนี่ยเยอะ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 ตำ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  เนี่ยใส่ไปเลย ตำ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 ทุกอย่าง ต้องเอาละเอียดก่อน
เอามองกล้องหน่อยสาวปทุมยิ้มกับกล้องหน่อยครับ
อ่าเนี่ยเราตำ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 ละเอียดปุ๊บ
อ่า
เราก็ใส่ เกลือ กดที่ก่อน อ่าขณะนี้หนุ่มพังงาก็ช่วยสาวปทุมเยาะเครื่องแกงเลียงนะคะ นะเยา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 ะจนละเอียดเลยนะคะ ไม่ต้องรีบหนุ่มพังงา กำลังเยาะเครื่องนะคะเนี่ยเยาะเครื่องเยาะเครื่อง อ่าเยาะเครื่องเห็นไหมหนุ่มพังงาแข็งแรงไม่ต้องห่วง ค่ะเนี่ย
เท่งเลยก็ของงานเท่งเปลือง กินสมุนไพรอย่างเดียวเลยนี่สมุนไพรอย่างเปี้ย
เออนั่นนะแกงเลียงอ่ะมันเป็นสมุนไพรทั้งนั้นเลย
เอ อ อย่างเด้งเลย
อ่า เรา เราเรา เยาะให้ละเอียดละเอียดเสร็จแล้วใส่เคย อ่าหนุ่มพังงาเยาะเก่ง
โอ้เริ่มเยอะ ไอ้ว่วง
อืม
บ่ายนี้
ใบหมด
อืม
เดี๋ยวเป็นคาวบอยอ่ะเป็นคาวบอย หนุ่มพังงาเป็นคาวบอยเลยนะวันเนี้ยเออยิ้มรอหน่อย อ่าเห็นนะเห็นนะโอเคเห็นนะ เนี่ย หน่อยโชว์สากอีกต่างหาก อ่าแล้วก็ดูค่ะเนี่ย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 ครัวครัว อ่า เนี่ยครัวครัวครัว อ่า ดูหนุ่มพังงา
ได้เลยไหมได้เลยไหมได้
อ่าได้ได้ได้แล้วก็ใส่เคย แป๊บหนึ่ง อ่าน้ำเดือดแล้วนะคะนี่น้ำเดือด น้ำเดือดแล้วก็เครื่องที่เราเยาะตะกี้กับหนุ่มพังงาค่ะ เนี่ยที่เราเยาะตะกี้เนี่ยบาง
โชว์มันกันหน้าหน่อย
เนี่ยอ่าเนี่ย
อ่าโอเค
แล้วก็เทลงไปเลยให้น้ำเดือดนะคะถ้าน้ำไม่เดือดแล้วมันจะคาว มันจะคาวเพราะเราใส่กุ้ง ไปด้วยต้องให้น้ำเดือด อ่า แกงเลียงไม่มีอะไรมากใส่ไปทุกอย่างเลยนะคะ ใส่เครื่องเสร็จแล้วก็ ใส่เครื่องเสร็จแล้วก็ใส่ฟักทองลงไปได้เลยฟักทองเนี่ย ใส่ฟักทอง ในนี่ไปเลยไม่เป็นไรหรอกเนี่ย เนี่ยนมพังงา ใส่ฟักทองไปเลย กระเด็นถูกนมพังงาเปล่า
ไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูก ไม่ถูกใส่ไปเลย
อืม ใส่ไปเลยนะ
ใส่ไปเลย
โอเค
ถูกก็ไม่ผือ
<laughs> หนุ่มพังงาเอ้ย สาวปทุมใส่ ข้าวโพดลงไปแล้วนะคะ แล้วรอให้เดือดสักพัก ที่จริงแกงเลียงอ่ะ ถ้าใส่บวบไปเดี๋ยวมันจะเละ อ่าเดือดแล้วใส่บวบลงไป ใส่บวบเลย ใส่บวบ ใส่บวบงูค่ะบวบงู
ใส่แต่ลกบวบพอนะงูไม่ต้องใส่ลงไป
ใส่
<laughs>
ใส่บวบงูไง อ่าใส่เห็ดใส่ไปทุกอย่างเลยใส่ไปแล้วก็เคี่ยวสักพัก
โอ้หม้อเต็มหม้อเลยอ่ะนี่นะ
เต็มหม้อเลยเต็มหม้อเลยงานเนี่ย
อือหือกิน
เห็ดนี่ไม่ต้องก่อนเห็ดนี่ไม่ใส่ที่หลัง
อ่า
รอสักพักรอให้เดือดอีกสักพักนึง กวนสักนิด หอมปะบาง
หอมเลยนี่ก็ยังไม่เสร็จเตียหอมฟุ้ง
หอม อืม
น่ากินเสียเหลือเกิน
อืม <laughs> น่ากินเนี่ยน่ากินอะไร น่ากินแกงเหรอ
น่ากินแกงนี่เลย
อื ม
ต้ม จืดเผื่อสุขภาพนี่เลยแกงเลียงเผื่อสุขภาพนี่เลย
แกงเลียง แกงเลียง
อืม
ขนาดไม่เติมเครื่องยังอร่อยเลยบาง
ร่อยยิงไหมอ่ะ
โรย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 จังหู้
อ่า ร่อยนัดเนี่ยนะ
โรยโรย
อืม
น้ำเดือดแล้วใส่เห็ดลงไปเลยเห็ดนางฟ้านะใส่เห็ดนางฟ้าลงไปเลยนะคะ ใส่เห็ดนางฟ้าลงไปเลย ใส่เห็ดนางฟ้าลงไป แล้วก็ใส่เห็ดเข็มทองได้เลย อ่า อ่า เดี๋ยวให้มันสุกให้ดีเดี๋ยวใส่กุ้งเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวให้เดือดอีกนิดก่อน เดี๋ยวใส่เข็มทอง ใส่ผักบุ้งลงไปด้วยนะคะ ใส่ผักบุ้ง เต็มหม้อเลยทีนี้โอ้โห
ไปปื้อเดียวก็มันเหี่ยวก็ดู
มันก็หดเลย
เออมันก็หล่นลงไปได้แล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ แจกบ้านคนนั้นสักถ้วยบ้านคนนี้สักถ้วย อาหาร
ใช่
กล้องป่ะ ในกล้องเห็นเดือดป่ะไม่เดือด
เดือดมั่งเลยเห็นนิดนิด
มันต้องเดือดเลยนะ อ่าเดือดแล้วก็ใส่กุ้งลงไป อ่ากุ้งใส่เยอะๆ ใส่กุ้งแล้วไม่ต้องคนนะคะคนแล้วมันจะคาว ใส่กุ้งลงไปแล้วก็รอแป๊บนึง เนี่ยใส่ใบแมงลักแล้วก็ปิดไฟเลยนะคะ เนี่ยใส่ใบแมงลักแล้วก็ปิดไฟเลยเนี่ยบังดิดเออหอมทั่วบ้านทั่วเมืองเลย
โอ้โห หอม
อืมร่อยจังหู้
หอมจริงๆ หอมร้อย
ร่อยจังหู้อืม
หอมจนน้ำลายไหลแล้ว
อืมร่อยจังหู้บังดิดเออ
หอมจนยากที่กินแล้วนี่
อ่ะไปเราไปเจอกันที่โต๊ะอาหารเลยนะคะไปเจอกันโต๊ะอาหารเลยค่ะ
เหนื่อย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 ขึ้นมาทันทีเลย
กด
ทันตื้อเหือดตุ้ยตุ้ย
อ่า ไป
โรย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 
ค่ะ เราก็มากินกันเลยเนี่ยตักใส่ถ้วยเลยเนี่ยโอ้นะคะเอ้ยให้ให้หนุ่มพังงา
อืม
เนี่ยให้หนุ่มพังงาอ่าโอเค
หอมนั่นเหรน
อ่าอันนี้ของสาวปทุม
จริงๆหอมจริง
สาวปทุมใส่กุ้งเยอะๆ อ่า น่ากินเนาะ
ๆมาพี่น้องมา
เนาะน่ากินเนาะนี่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 
มากิน
อืมเพื่อสุขภาพเราไม่ต้องกินข้าว
อาหารสมุนไพร เพื่อสุขภาพครับพี่น้อง
อืม เรามากินแต่เนี่ย
อื้อหือ
เป็นไงอร่อยไหม
อร่อยอร่อย
อร่อยไหมอร่อยไหม
จะ จะออกร้อนร้อน <coughs> มันโอเคครับ
โอ้แซ่บ
เริ่มมา
น้ำตาลไม่ต้องใส่เลยนะคะมันจะหวานฟักทอง มันจะมีพวกผักเนี่ยมันจะเป็นเอกลักษณ์ของ ของรสชาติ มันจะมีเอกลักษณ์ของมันเอง ไม่ต้องไปเพิ่มเติมเลยแค่ใส่น้ำปลานิดนึงเกลือหน่อยนึงโอเคละ อร่อยไหม
อร่อยอร่อย อร่อยอร่อยอร่อย
ร้อน อืมร้อน อืม
อืมรสชาติ
เนี่ยรสชาติสุดน้ำสุดน้ำ ร้อน
อร่อยที่สุดอ่ะ
ร้อนร้อน ทั้งร้อนทั้งร่อยเลยมากุ้งกุ้งกุ้งไม่ต้องตัวใหญ่นะคะกุ้งตัวใหญ่มันจะคาวเนี่ยใส่กุ้งขนาดนี้กำลังดี มากินกันมากินกัน แซ่บ
แซ่บอีหลีบ่
แซ่บมากร่อยดีกว่า
เออ
ร่อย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 จังหู้ อร่อยมาก กินกันเลย มาเลยพี่น้อง มากินกัน นี่มุลาบะฟาบะซอ ลูกหลานทุกคนมามากินกันมากินกับจูที่นี่ อร่อยมาก พี่น้องทุกคน
นี่สมุนไพรล้วนๆเลยนะเนี่ย
อืมเนี่ย
อืม
ถ้าเรามา ถ้าเราทำกินอย่างเงี้ยร้อนๆอย่างเงี้ยนะ โควิดก็หนีหมดใช่ป่ะ
ใช่ถูกต้อง
โควิด โควิดมันก็บอกว่าไม่เอาแล้วร้อน
ทำให้ เขาเรียกว่ามีภูมิคุ้มกันที่ดี
อืมใช่ อันเนี้ย บิสมิลลาฮิ อืมมันร้อน
คนเราพอร่างกายแข็งแรงงั้นทุกอย่างมันก็
ไม่มีไม่มีโรคเลย
มีมีภูมิคุ้มกันใช่
หนุ่มพังงานี่หล่อนะเนี่ย
อืม โลเลย เนี่ยข้าวประชุมที่มาถึงนี้
เนี่ย
มันไม่ร้อน
นี่แล้วกินยาลดความหล่อกี่เม็ดวันเนี้ย
ช่วงมัน
อร่อยมาก มามามากินกัน มันร้อนนะเนี่ยร้อนจริง ทำเสร็จแล้วกินกันเลยเนี่ย
เนี่ยทำกินแบบนี้นะ จ่ายงบประมาณก็ไม่เท่าเลย
อืม ประมาณเท่าไหร่ได้
รวมรวมแล้ว
ร้อยกว่าบาท
ประมาณร้อยกว่าบาทได้ใช่ไหม
หม้อเนี่ยนะ
ใช่ใช่
อืม กินได้ทั้งครอบครัว
ใช่ก็พักก็ไม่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 แพงเลย
นะ ไม่แพง อย่างละสิบกว่าบาทนั่นน่ะ
อืม
ฟักทองสิบกว่าบาทเห็ดก็สิบกว่าบาท เห็ดฟางประมาณยี่สิบ เห็ดนางฟ้าประมาณยี่สิบ
อืม
อย่างอื่นสิบกว่าบาทนะ กุ้งอะไร กุ้งนี่ประมาณครึ่งกิโล ใส่กุ้งเยอะๆจะอร่อย
มันทำให้หนามันหวานหวานนะหวานหวาน
เออไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยมันจะหวานกุ้งมันจะหวานฟักทอง
อืม
โอเค นะเนี่ย กินแล้ว ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวปทุมหนุ่มพังงาด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด ติดตามด้วยนะคะแล้วก็ จะได้ติดตามคลิปต่อไป ค่ะ
ขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยครับ
อ่า วัสสลามอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย